เคยไหมคะวันที่แบบเร่งรีบมากๆเลย แต่ดันมาเจอรถติดเป็นชั่วโมงเลย หรือมีเรื่องไม่คาดฝันเข้ามาทำให้แผนที่วางไว้เออพังไปหมดเลย ความรู้สึกแบบหงุดหงิดทำอะไรไม่ได้เลย แบบเนี้ยหลายคนคงเคยเจอใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องแนวคิดชิกะตะกะไนจากญี่ปุ่นค่ะ ที่อาจจะช่วยให้เรารับมือกับเรื่องแบบนี้ได้ดีขึ้นนะคะ ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อเราก็เอามาจากข้อความส่วนหนึ่งในหนังสือ หลักปรัชญาชิกะตะกะไนของครูธรรม วงษ์แสงทองค่ะ เราจะไปทำความเข้าใจกันว่าชิกะตะกะไนเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่คำพูดติดปากนะคะ แต่เป็นทัศนคติที่ช่วยให้เรายอมรับแล้วก็ปล่อยวางได้ยังไง เพื่อให้ใจเราสงบลงได้ท่ามกลางเรื่องที่ไม่แน่นอนต่างๆ คำว่าชิกะตะกะไนเนี่ย ถ้าแปลตรงตัวมันจะแปลว่าทำอะไรไม่ได้หรือช่วยไม่ได้ใช่ไหมคะ ฟังดูเผินๆ เออมันเหมือนเรายอมจำนนหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือจริง ๆ แล้วหัวใจของมันเนี่ยไม่ใช่การยอมแพ้แบบเอ่อสิ้นหวังนะครับ แต่มันเป็นการประเมินสถานการณ์อย่างมีสติ แล้วก็เลือกที่จะไม่เสียพลังงานไปต่อสู้กับสิ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้จริง ๆ นะครับ เป็นการยอมรับความจริงอย่างหนึ่ง เพื่อจะเก็บแรงเราไว้สำหรับสิ่งที่เรายังพอจะทำอะไรกับมันได้ คือปรัชญานี้มันหยั่งรากลึกในสังคมญี่ปุ่นเลยนะครับ ที่เขาต้องเผชิญกับความท้าทายบ่อยๆ ทั้งภัยธรรมชาติหรือความผันผวนต่างๆ อืมทำให้เกิดวัฒนธรรมที่เน้นความอดทน แล้วก็การมองความเป็นจริงตามที่เป็น มันก็มีการเชื่อมโยงกับแนวคิดพุทธศาสนาด้วยนะครับ โดยเฉพาะหลักการยอมรับความจริง อย่างเช่นอริยสัจสี่ข้อแรกเลย ที่ว่าด้วยการยอมรับว่าความทุกข์ ความไม่พอใจเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การยอมรับตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นไม่ใช่การปฏิเสธ อืมรวมถึงแนวคิดเรื่องอนิจจังด้วย คือการเข้าใจว่าทุกสิ่งมันไม่เที่ยงแท้ การไปยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ก็เลยนำมาซึ่งความทุกข์
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ในหนังสือก็มีประเด็นสำคัญที่ย้ำนะคะว่าชิคตะกาในไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการยอมรับสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และโฟกัสไปที่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ แต่ว่าการแยกแยะว่าอะไรควบคุมได้อะไรไม่ได้นี่สิคะ บางทีมันก็ยากเหมือนกันนะคะ มีหลักคิดง่ายๆจากในหนังสือไหมคะ ว่าจะช่วยให้เราตัดสินใจตรงนี้ได้ดีขึ้น
ครับ จุดนี้สำคัญมากเลยครับ หนังสือเองก็ไม่ได้ให้สูตรสำเร็จตายตัวนะครับ แต่จะเน้นที่การฝึกมองตามความเป็นจริง อย่างเช่น หากโครงการล้มเหลว แทนที่เราจะโทษตัวเองหรือโทษสถานการณ์อย่างเดียว ก็ให้ยอมรับผลที่เกิดขึ้นก่อน ซึ่งมันควบคุมไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ให้หันมาโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้แทน คือการเรียนรู้จากความผิดพลาด การวางแผนใหม่ หรือการดูแลใจตัวเอง การยอมรับความเป็นจริงตรงนี้แหละครับ จะช่วยลดความทุกข์ที่เกิดจากการไปต่อต้านสิ่งที่เราฝืนไม่ได้จริง ๆ ซึ่งก็รวมถึงการปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลด้วย แล้วก็การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วยครับ
พอเข้าใจที่มาทางวัฒนธรรม ศาสนาแล้ว ถ้ามองในมุมจิตวิทยาปัจจุบันล่ะคะ แนวคิดนี้มันสอดคล้องกันไหม
สอดคล้องกันอย่างน่าสนใจเลยครับ การยอมรับแบบชิกตากาไนเนี่ย มันเชื่อมโยงกับหลักจิตวิทยาเรื่อง acceptance หรือการยอมรับ แล้วก็ mindfulness หรือการมีสติรู้ตัวในปัจจุบันเลยครับ คือแทนที่เราจะจมอยู่กับความคิดว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ เราก็แค่รับรู้ว่า อืม มันเป็นแบบนี้ แล้วค่อยดูว่าจะตอบสนองยังไงต่อ ซึ่งมันช่วยตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่านหรือความเครียดที่เกิดจากการพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันอยู่เหนือการควบคุมของเราได้ ที่สำคัญคือ ชิกตากาไนไม่ใช่การแบบฝืนยิ้มแล้วบอกว่าทุกอย่างดีทั้งที่ข้างในแย่นะครับ แต่มันคือการยอมรับตามจริง แม้เป็นเรื่องไม่ดีก็ตาม แล้วค่อยหาทางเดินต่อ
จริงด้วยค่ะ ดิฉันไปเจอคำคมหนึ่งในหนังสือที่สะดุดใจมากเลยค่ะ นานาโคโรบิยาโอกิ ที่แปลว่า ล้มเจ็ดครั้ง ลุกขึ้นแปดครั้ง มันเหมือนสรุปจิตวิญญาณของเรื่องนี้ในอีกมุมหนึ่งเลยใช่ไหมคะว่า การยอมรับเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องหยุดนิ่ง
ใช่เลยครับ จุดนี้น่าสนใจมาก คำคมนี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าชิกตากาไนไม่ได้ขัดแย้งกับความพยายาม หรือความเข้มแข็งเลยนะครับ แต่มันคือการเลือกใช้ความพยายามให้ถูกจุด พอเรายอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเนี่ย เราจะเห็นชัดขึ้นว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทุ่มเทพลังงานเพื่อลุกขึ้นสู้ต่อ เป็นการลุกขึ้นในสมรภูมิที่ถูกต้องนั่นเองครับ แต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ว่าชิกตากาไนไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับการไม่พยายามเลยนะ มันคือการเลือกใช้ความพยายามอย่างชาญฉลาดมากกว่า
อืม ดังนั้นประโยชน์ในชีวิตประจำวันก็คือ การมีเครื่องมือทางความคิด ที่ช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความเครียด อุปสรรค หรือความผิดหวังต่างๆ ได้อย่างสงบขึ้น โดยแยกแยะได้ว่าอะไรที่เราควรปล่อยวางไป อะไรที่เราควรลงมือทำต่อ
ใช่แล้วครับ โดยสรุปก็คือ ชิกตากาไนเป็นทั้งทัศนคติแล้วก็แนวปฏิบัติ ในการยอมรับสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม เพื่อรักษาพลังใจและความสงบภายใน และก็มุ่งเน้นไปที่การกระทำในส่วนที่เราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ครับ
เป็นแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ก็ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ
ครับ ที่จะช่วยให้เราค้นพบความสงบภายใน แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้น ท่ามกลางโลกที่เอ่อมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ ลองนำกลับไปพิจารณาดูนะครับว่า ในชีวิตของเราตอนนี้มีเรื่องไหนบ้าง ที่เรากำลังหมดเปลืองพลังงานไปกับการต่อสู้ในสิ่งที่แท้จริงแล้ว เราอาจจะต้องยอมรับมันแบบชิกตากะไน